น้ำที่ตาไม่เคยหยุดไหลเพราะหัวใจไม่เคยหยุดรักซิงเกิลคัมแบ็กในรอบ1 ปีของกวาง AB Normal แม้ว่าจะมีผลงานไลฟ์สไตล์ด้านอื่นๆให้ติดตามกันอยู่เรื่อยๆ ทั้งในฐานะครูสอนดำน้ำนักโป๊กเกอร์ดีกรีตัวแทนระดับประเทศไทยไปแข่งตามทัวร์นาเมนต์ต่างๆมากมายแต่กวางสิริสินโชติวิจิตรกวาง AB Normal แห่งค่ายจีนี่เรคคอร์ดในเครือ GMM Music ก็ไม่เคยหยุดทำงานเพลงมีผลงานปล่อยออกมาให้แฟนเพลงหายคิดถึงกันอยู่เรื่อยๆ และล่าสุดกับเพลงน้ำที่ตาเพลงช้าในสไตล์ของ KWANG Abnormal ที่เนื้อหาพูดถึงความเสียใจต่อการเลิกรากันจนห้ามน้ำตาไว้ไม่อยู่ปล่อยให้น้ำตาทำหน้าที่ของมันไปเธอไม่ต้องพูดอะไรไปหาเขาได้เลยซึ่งเพลงนี้พี่กวางลงมือโปรดิวเองทั้งหมดโดยมีต้องอรรถพลรุจิระประวัตินักร้องนำวงคาราเมลมาเขียนเนื้อร้องให้ฝากผลงานล่าสุดของผมด้วยนะครับน้ำที่ตาเป็นอีกเพลงเศร้าที่อยากให้ทุกคนลองฟังหลายๆคนอาจจะเห็นผมไปทำกิจกรรมอื่นๆมากมายแต่งานหลักยังคงเป็นงานเพลงอยู่นะครับผมเป็นนักร้องที่ดำน้ำได้นิดหน่อยเล่นโป๊กเกอร์ได้นิดหน่อยหัวเราะฝากด้วยครับกวาง KWANG Abnormal กล่าวในส่วนของมิวสิกวิดีโอเป็นเสมือนหนังสั้นเรื่องหนึ่งที่ได้เสือยันยงคุรุอางกูลผู้กำกับหนังเรื่อง 2538 Outer มาจีบ แอปวอแอปอชนแอป Alone in Outing เธอเหงาเราเต่ามากำกับให้ซึ่งเป็นเรื่องราวรักสามเศร้าของแก๊งเพื่อนที่เป็นคณะสันทนาการใน มหาวิทยาลัยและเมื่อทุกคนเรียนจบไปความรู้สึกเหมือนจะค่อยๆเบาบางจนพระเอกของเรื่องเข้าใจว่าเขานั้นหายดีแล้วแต่เมื่อต้องมาเผชิญหน้ากับรักครั้งเก่าน้ำที่ตาที่เคยแห้งเหือดก็รื้นขึ้นมาอีกครั้งเพราะในความเป็นจริงเขาไม่เคยลืมมันเลยจริงๆสักทีติดตามชมมิวสิกวิดีโอเพลงน้ำที่ตาจากกวาง AB Normal พร้อมกันทั่วประเทศได้แล้ววันนี้และสามารถรับฟังเพลงได้ทั้งทางมิวสิกสตรีมมิ่งทุกช่องทางและช่อง YouTube Genie Rock สิริสิงห์โชติวิจิตรชื่อเล่นกวางเกิดวันที่ 14 สิงหาคม พ.ศ. 2525 อดีตเป็นนักร้องนำของวง AB Normal และผ่านการประกวดนักร้องนำยอดเยี่ยมจากการประกวด AC Music Contest มีผลงานเพลงกับ AB Normal ตั้งแต่ชุดอัลบั้มปกติและร้องเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่องแฟนฉันในปีถัดมาปัจจุบันเป็นศิลปินเดี่ยวอีกทั้งยังเป็นนักแข่งรถยนต์และครูสอนดำน้ำกวางสิริสิงห์เคยสมรสกับพิมราเจริญภักดีหรือน้ำหวานซาซาพิมราและสิริสิงห์โชติวิจิตรเข้ากราบสักการะและถวายภัตตาหารเพลแด่สมเด็จพระวรรณรัตน์จุลพรหมคุตโตเมื่อวันที่ 21 มีนาคม 2563 ณ วัดบวรนิเวศราชวรวิหารและได้เลิกรากันไปเมื่อวันที่ 15 ตุลาคม พ.ศ. 2566 ปัจจุบันกำลังคบหาดูใจกับเพลงกวิตารอดเกิดอดีตนักแสดงช่อง 7 HD และเป็นบุตรสาวของกาญจนาจินดาวัฒน์อดีตนักแสดง